แปด ปฐมสูจิวิมานว่าด้วยวิมานที่เกิดขึ้นแก่บุรุษผู้ถวายเข็มเรื่องที่หนึ่ง พระมหาโมคคัลลานะเถระถามเทพบุตรองค์หนึ่งว่า เก้าร้อยสี่สิบสี่ วิมานมีเสาทำด้วยแก้วมณีนี้สูงมาก วัดโดยรอบได้สิบสองโยชน์ เป็นปราสาทเจ็ดร้อยยอด ดูโอฬารมีเสาประดิษฐ์ด้วยแก้วไพฑูรย์มีพื้นปูลาดด้วยแผ่นทองคำสวยงาม เก้าร้อยสี่สิบห้า ท่านสถิตดื่มกินอยู่ในวิมานนั้น มีทวยเทพพากันบรรเลงพิณทิพย์ดังไพเราะ ในวิมานของท่านนี้มีเบญจกรรมคุณอันเป็นทิพรส และเหล่าเทพนารีประดับด้วยอาภรณ์ทองคำฟ้อนรำอยู่ เก้าร้อยสี่สิบหก เพราะบุญอะไรท่านจึงมีผิวพรรณงามเช่นนี้ ผลอันพึงปรารถนาจึงสำเร็จแก่ท่านในวิมานนี้ และโภคะทั้งมวลล้วนน่าพอใจจึงเกิดขึ้นแก่ท่าน เก้าร้อยสี่สิบเจ็ด เทวดาผู้มีอานุภาพมาก อาตมาขอถามว่า เมื่อท่านเกิดเป็นมนุษย์ได้ทำบุญอะไรไว้ เพราะบุญอะไรท่านจึงมีอานุภาพรุ่งเรือง และมีรัศมีกายสว่างไสวไปทั่วทุกทิศอย่างนี้ เก้าร้อยสี่สิบแปด เทพบุตรนั้นดีใจที่พระมหาโมคคัลลานะเถระถาม จึงตอบปัญหาผลกรรมไปตามที่พระเถระถามว่า เก้าร้อยสี่สิบเก้า ทานที่ข้าพเจ้าถวายมาก่อนนั้นไม่มีผล ทานที่ถวายควรเป็นของดี เข็มที่ข้าพเจ้าถวายไปแล้วนั่นแหละเป็นของดี เก้าร้อยห้าสิบ เพราะบุญนั้นข้าพเจ้าจึงมีผิวพรรณงามเช่นนี้ ผลอันพึงปรารถนาจึงสำเร็จแก่ข้าพเจ้าในวิมานนี้ และโภคะทั้งมวลล้วนน่าพอใจจึงเกิดขึ้นแก่ข้าพเจ้า เก้าร้อยห้าสิบเอ็ด ข้าแต่ภิกษุผู้มีอานุภาพมาก ข้าพเจ้าขอกราบเรียนว่า เพราะบุญที่ได้ทำไว้ในสมัยเมื่อเกิดเป็นมนุษย์ ข้าพเจ้าจึงมีอานุภาพรุ่งเรือง และมีรัศมีกายสว่างไสวไปทั่วทุกทิศอย่างนี้ ปฐมสูจิวิมานที่แปดจบ เก้า ทุติยสูจิวิมานว่าด้วยวิมานที่เกิดขึ้นแก่บุรุษผู้ถวายเข็ม เรื่องที่สอง พระมหาโมคคัลลานะเถระถามเทพบุตรองค์หนึ่งว่า เก้าร้อยห้าสิบสอง วิมานมีเสาทำด้วยแก้วมณีนี้สูงมาก วัดโดยรอบได้สิบสองโยชน์ เป็นปราสาทเจ็ดร้อยยอด ดูโอฬารมีเสาประดิษฐ์ด้วยแก้วไพฑูรย์ มีพื้นปูลาดด้วยแผ่นทองคำสวยงาม เก้าร้อยห้าสิบสาม ท่านสถิตดื่มกินอยู่ในวิมานนั้น มีทวยเทพพากันบรรเลงพิณทิพย์ดังไพเราะ ในวิมานของท่านนี้มีเบญจกรรมคุณอันเป็นทิพย์พรส และเหล่าเทพนารีผู้ประดับด้วยอาภรณ์ทองคำฟ้อนรำอยู่ เก้าร้อยห้าสิบสี่ เพราะบุญอะไรท่านจึงมีผิวพรรณงามเช่นนี้ ผลอันพึงปรารถนาจึงสำเร็จแก่ท่านในวิมานนี้ และโภคะทั้งมวลล้วนน่าพอใจจึงเกิดขึ้นแก่ท่าน เก้าร้อยห้าสิบห้า เทวดาผู้มีอานุภาพมาก อาตมาขอถาม เมื่อท่านเกิดเป็นมนุษย์ได้ทำบุญอะไรไว้ เพราะบุญอะไรท่านจึงมีอานุภาพรุ่งเรือง มีรัศมีกายสว่างไสวไปทั่วทุกทิศอย่างนี้ เก้าร้อยห้าสิบหก เทพบุตรนั้นดีใจที่พระมหาโมคคัลลานะเถระถาม จึงตอบปัญหาและผลกรรมไปตามที่พระเถระถามว่า เก้าร้อยห้าสิบเจ็ด ชาติก่อนข้าพเจ้าเกิดเป็นมนุษย์อยู่ในหมู่มนุษย์ ในมนุษยโลก เก้าร้อยห้าสิบแปด ได้เห็นภิกษุผู้ปราศจากกิเลสประดุจธุลี มีใจผ่องใส ไม่มัวหมองเลื่อมใสแล้ว ได้ถวายเข็มแด่ท่านด้วยมือทั้งสองของตน เก้าร้อยห้าสิบเก้า เพราะบุญนั้นข้าพเจ้าจึงมีผิวพรรณงามเช่นนี้ ผลอันพึงปรารถนาจึงสำเร็จแก่ข้าพเจ้าในวิมานนี้ และโภคะทั้งมวลล้วนน่าพอใจจึงเกิดขึ้นแก่ข้าพเจ้า เก้าร้อยหกสิบ ข้าแต่ภิกษุผู้มีอานุภาพมาก ข้าพเจ้าขอกราบเรียนว่า เพราะบุญที่ได้ทำไว้ในสมัยเมื่อเกิดเป็นมนุษย์ ข้าพเจ้าจึงมีอานุภาพรุ่งเรือง และมีรัศมีกายสว่างไสวไปทั่วทุกทิศอย่างนี้ ทุติยสูจิวิมานที่เก้าจบ